ไพ่ยมทูตบทที่61คู่อาฆาตเผชิญหน้า อย่างไรแป๊ตักแขก็มีประสบการณ์ในวงพลเรงโชคโชนกว่าใต้ใส่ปักเนื่องเพราะแป๊ไปเซนองค์ไม่รู้จักตนกับแต้ใส่ปักความนี้ต้องมีลักษณะไม่รวบลัดแน่ดังนั้นจึงรีบกล่าวขึ้นอีก มิกล้ารับคำยอดคนข้าพเจ้าแป๊ตักแขท่านผู้นี้เป็นตี้ตีข้าพเจ้านามฉัวจุน บริวารทั้งสองของบ่อนเราเป็นผู้ใดลงมือฆ่าตายแต่ใส่ปักรับคำทันทีข้าพเจ้าเองรองจ้องก้วงก็บาดเจ็บกับฝีมือท่าน ใช่แล้วสามท่านถือดีมีฝีมือมาฆ่าคนที่บ่อนเราแปะตาแขะแค่นหัวร่อกล่าว คนของบ่อนท่านลงมือก่อนตี้ตีของข้าพเจ้าเพราะต้องการป้องกันตัวจึงพลั้งมือไปฆ่าคนประการนี้ยังหวังให้ผู้โสอโหสิด้วยแปะไปสันองค์เลิกคิ้วถาม สองท่านมาที่นี้ด้วยจุดประสงค์ใดแปะตาแขกคุ้นคิดอย่างรวดเร็วแล้วตอบ พวกเราต้องการพบกับแต้ไซปักเจ้าของบ่อนการพนันนี้ ด้วยเรื่องอันใดประการนี้จ้งก้วงใครไม่สมควรถามพวกเราอาจจะเป็นสหายของแต้ไซปักก็ได้ ตอนนี้เจ้าของบ่อนไม่อยู่ รองเจ้าของบ่อนก็ได้ทั้งสามท่านมาที่นี้เป็นมาหาคนหรือมาเล่นการพนันกันแน่ ใช่ทั้งสองประการแปะไปเซนองค์คุ้นคิดในใจทราบว่าทั้งสามต้องไม่ใช่ตอแยงง่ายดายอาศัยพลังฝีมือของรองจ้งก้วงยังไม่อาจต้านทานการจู่โจมของผู้นี้แม้สักกระบวนท่าหนึ่งผู้มาย่อมไม่ใช่ชนชั้นธรรมดาแน่นอนเมื่อคุณคิดเยี่ยงนั้นจึงต้องเอ่ยเสียงเย็นชา เชิญท่านทั้งสามแปะตักแขะเหลือบมองใต้เสปักแวบหนึ่งดังให้มีเจตนาแล้วแย้มยิ้มให้จากนั้นสาวเท้าเดินนำเข้าไปในบ่อนการพนันเห็นภายในห้องกว้างใหญ่ก่อสร้างไว้สวยงามโออานับว่าภูมิฐานไม่น้อยภายในบ่อนการพนันเสียงผู้คนสับสนเส่งแซ่ที่ห้องเช่ามีเสียงตวาดเสียงแผดร้องเสียงโห่เสียงแผดดาและเสียงสบถสาบานดังอยู่ไม่ขาดหูสภาพอย่างนี้แทบไม่ผิดกับบุริมตู้เสียในอดีตเลย ที่ผิดกันของกังโอ้ตู้เตียกับบุริมตู้เสียคือห้องให้เช่านี้เช่าแก่ชนชาวนอกเลงไปเล่นการพนันเงินทองกันทางบ่อนได้แต่เพียงค่าเช่าเท่านั้นส่วนอีกห้องหนึ่งไม่ใช่พนันเงินทองเรียกว่าห้องพนันใหญ่ผู้คนที่อยู่ในห้องพนันใหญ่นี้ล้วนเป็นชั้นยอดที่มือบุริมที่มีชื่อกระเดื่องเกรียงไกรเกียรติภูมิสูงส่งทั้งสิ้นพอเข้าไปในบ่อนการพนันพันเป็นเสียงผู้คนร้องขึ้น นั่นไม่ใช่หมอกุ้ยตู้ถูหรือไร ว่าอะไรมันมา มันไม่ใช่ตายไปแล้วภายในห้องให้เช่ามีเสียงร้องสับสนโอลหม่านนามของหมอกุ้ยตู้ถูแต้ใส่ปาก ไม่ผู้ใดในวงพระเลงไม่รู้จักการมาปรากฏตัวในครานี้นับว่าสร้างความตระหนกแก่นักพนันทั้งหลายใหญ่หลวงยิ่ง แปะไปเซนองค์ที่นำพาพวกแต้ใส่ปักเข้าไปถูกเสียงร้องกระตุ้นจนตระหนกอย่างยิ่งพันชะงักเท้าหันขวับมาจ้องหน้าแต้ใส่ปักพางตวาด ท่านก็คือแต้ใส่ปักแต้ใส่ปักแค่นเสียงรับคำถูกแล้ว แปะไปเซนองค์อุทานด้วยความตระหนกถอยกายไปถึง3 ก้าวโดยไม่รู้ตัวใบหน้าของมันบิดเบี้ยวตาเหลือกค้างบ่งบอกความหวาดกลัวจนขวัญเสียแล้วแต่เสปาดปาดเข้าไปข้างกายมันพันแค่นเสียงตวาด ท่านเป็นผู้ใดบอกมาเสียงตวาดดังพร้อมกับใบหน้าปรากฏแววเหี้ยมอำมหิตเขาไม่มองแปะไปเซนองค์แน่วนิ่งไม่กระพริบ บรรยากาศพันตื่นเต้นจนตึงเครียดขึ้นทันทีสีหน้าแปะไปเซนองค์เปลี่ยนแปรไปมาแค่นเสียงเย็นชาตอบ เล่าฮูแปะไปเซนองค์ เฮ้ยท่านไม่ยอมบอกท่านเป็นผู้ใดจริงๆ เล่าคือแปะไปเซนองค์แต่เสปักไม่อาจข่มกั้นโทสะได้อีกแล้วตวาดเสียงก้องพร้อมกับสะบัดฝ่ามือฟาดจู่โจมใส่ส่งแปะไปเซนองค์อย่างดุดันการจู่โจมของแต้เสปักขานี้รวดเร็วดังสายฟ้าแต่พระได้ยินแป๊ะตักแขตวาดเบาแต่เฮียตีช้าไว้ แต่เสปักถูกตวาดห้ามจนต้องล้างมือที่จู่โจมกลับมาแปะตักแขจึงพุ่งปราดเข้าขวางหน้าแต้เสปักไว้กล่าวเสียงเย็นชาผู้อาวุโส ข้าพเจ้าต้องการถามท่านเรื่องหนึ่งเชิญบอกมาบ่อนการพนันนี้เป็นผู้ใดเปิดขึ้นแต่ไซปักแต่ไซปักตวาดด้วยความเดือดดาล หากท่านยังกล่าวเหลวไหลบัดซบระวังศีรษะท่านจะแหลกเละ แปะไปเสร็จองค์แค่นเสียงสวนคำหรือในแผ่นดินมีแต่ท่านคนเดียวจึงตั้งนามแต้ไซปักได้เป็นวาจาที่ดื้อด้านไร้เหตุผลยิ่งจนแต้ไซปักไม่มีปัญญาตอบโต้ใช่คนมีนามแต้ไซปักในแผ่นดินอาจมิเพียงแต้ไซปักตัวจริงคนเดียวแต่ไซปักต้องแค้นหัวร่อด้วยความแค้นเคืองพางคำรามอย่างนั้นแต่ไซปักอีกคนหนึ่งคือผู้ใด เจ้าของบ่อนการพนันนี้ มันเล่าออกไปยังไม่กลับ แปะตักแขะถามบ้าง หน้าที่ในบ่อนการพนันนี้เป็นผู้ใดรับผิดชอบ รองเจ้าของ มันมีนามใดลุยเง็กขวงแต่สปักตวาดด้วยโทสะอีกคราเหลวไหลบัดซบแปะตักแขะกระตุกชายเสื้อแต้เสปักเป็นทีห้ามไว้แล้วถามไป ฟังว่าทีตีหวยไปอยู่กับตัวเจ้าของบ่อนการพนันท่าน ใช่แล้วพวกเราคิดจะพนันทีตีหวยไปกับเจ้าของบ่อนท่าน สามท่านใช้เดิมพันใดชีวิตแปะไปเสดงตัวปลอมจึงพงวิสะรับคำอย่างนั้นเชิญท่านทั้งสามแปะตักแหะชายตาบอกใบให้แต้ใส่ปักแล้วทั้งสามเดินออกจากห้องโถงใหญ่เข้าสู่ที่ชั้นในทันใดนั้นมีเสียงตวาดเย็นชาแว่วมา ช้าไว้เสียงตวาดนี้มีอำนาจยิ่งใหญ่ไม่อาจขัดขืนจนพวกแต่ใส่ปักทั้งสามต้องชะงักเท้าเหลียวมองไปแต่ใส่ปักพอเห็นต้องร้องด้วยความตระหนกท่านเองแต่ใส่ปักต้องยืนตะลึงลานโดยสีหน้าหวาดหวั่นขวัญเสียจนแปะตะแขะที่สังเกตออกพลอยต้องมีความตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งและเห็นดาวนี้อาภรณ์เขียวนางหนึ่งเดินชดช้อยเข้าหาแต้ใส่ปักมุมปากมีรอยยิ้มจะเยียบเย็นชาพางกล่าว ใช่ข้าพเจ้าเองแต่ใส่ปักถอยถลาไปก้าวใหญ่โดยไม่รู้ตัวพางส่งเสียงกระท่อนแต่แท่น เต็งเฮียง ท่านต้องการอย่างใด เดานี้ผู้มาคือบุตรีของบุริมตู้แขะนามเต็งเฮียงที่เมื่อคราก่อนสวมอาภรณ์สีม่วงถูกแต้ใส่ปักยามเหยียดอย่างรุนแรงในบ่อนการพนันบุริมตู้เสียนั่นเอง และผู้มัดแต้ใส่ปักกับแพไม้ไผ่โยนทิ้งลงไปในลำน้ำใหญ่ก็คือสตรีนางนี้นั่นเองการที่นางพันปรากฏตัวในเวลาและสถานที่นี้ใหญ่ไม่สร้างความหวาดหวั่นแก่แต้ใส่ปักเป็นอย่างยิ่งแน่นอนฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่ใช่มาด้วยกุศลเจตนาเต็งเฮียงแค่นหัวร่อกล่าว นึกไม่ถึงว่าแต้เสปักท่านยังจำข้าพเจ้าได้ยากยิ่งจริงๆ ท่าน มาด้วยเรื่องอันใดกันแน่ มาหาท่าน หาข้าพเจ้าด้วยเรื่องอันใด เฮ้อเฮ้อเฮ้อเป็นไรหรือไม่มีเรื่องก็ไม่อาจหาท่าน ใบหน้าที่สะคานโฉมของนางมีรอยยิ้มเหี้ยมอำมหิตอยู่ตลอดเวลาจนแต่เสปากต้องขนลุกเกลียวด้วยความหวาดหวั่นพลังฝีมือของเต็งเฮียงในปัจจุบันเลอเลิศกว่าครากระโน้นจนห่างไกลยิ่งเมื่อแต่เสปากคมใจเยือกเย็นลงได้แล้วกล่าวเสียงกระด้าง ย่อมหาได้กับเมื่อคราก่อนที่โกเนียคายจุดให้แล้วโยนไปในลำน้ำใหญ่จนแต่เสปากรอดตายมาได้พระคุณการช่วยชีวิตแต่เสปากยังคิดถึงตลอดเวลา เต็งเฮียงแค่นเสียงเยชาสอดคำแต่เสปากท่านทราบข้าพเจ้าหาท่านด้วยเรื่องอันใด ขอรบกวนให้บอกความละเอียด หาท่านเพื่อพนันอีกครั้ง พนันกระไร พนันชีวิตใจแต้เสปากสั่นสะท้านแต่สีหน้ายังคงกระด้างเย็นช้าดังเดิมกล่าวสวนคำ พนันชีวิตชีวิตของแต้เสปักมีเพียงหนึ่งเดียวไม่พนันด้วย กลัวตาย ใช่แต่เสปักเป็นคนรักตัวกลัวตาย แต่เสปักทราบแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามมาโดยอกุศลจิตคิดร้ายดังนั้นจึงพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ยอมพนันด้วยเต็งเฮียงแค่นหัวร่อกล่าว อย่างนั้นพนันร่างกายเถิด พนันร่างกายใช่พนันเยี่ยงไรเช่นดังเมื่อครั้งก่อน ใช่แล้วแต่ท่านไม่ใช่เป็นอีกคนหนึ่งท่านยังคงเป็นคนเดิม ข้าพเจ้าย่อมยังเป็นเต็งเฮียง ท่านหมายความอย่างไร ในเมื่อเป็นเต็งเฮียงอย่างนั้นส่วนสัตว์ในร่างกายท่านมีที่ใดที่ข้าพเจ้าไม่เคยเห็น วาจานี้ของแต้ใส่ปักว่ากล่าวจนเต็งเฮียงหน้าถอดสีทันทีนึกไม่ถึงแต้ใส่ปักยังจะใช้คารมแหลมคมเสียดแทงใจและเหยียดหยานางอีกจึงแค่นหัวเราะกล่าวเพราะประการนี้ท่านจึงไม่ยอมพนันกับข้าพเจ้าแต่ใส่ปากหัวเราะแค่นแค่นกล่าวสวนคำ ถูกแล้วแต่ทว่ามิได้พบไม่กี่เดือนท่านกลับสวยสคานมีเสน่ห์กว่าเดิมแต่เสปากกับพันมีความต้องการยึดไว้ในอำนาจอีก ในเมื่อต้องการยึดไว้พวกเราอย่าไม่พนันกันอีกแต่เสปากแค่นหัวเราะหยามแซงหายไปถามแป๊ะตักแขะพี่ท่านท่านว่าพนันกับนางได้หรือไม่แป๊ะตักแขะถูกถามจนงุนงงต้องย้อนไป ข้าพเจ้าทราบได้อย่างไรแต่เสปักแย้มยิ้มกาก็เต็งเฮียง ท่านว่าพนันตัวท่าน ใช่แล้ว แต่เสปักฉุกใจได้อุบายหนึ่งจึงรีบกล่าวเยี่ยงนี้เถิดข้าพเจ้าพนันกับท่านแต่ไม่ใช่พนันตัว พนันไกลพนันจูบพนันจูบเป็นนามพิกลอีกรายหนึ่งแล้วความรักร่างกายต่างเคยพนันกันมาบัดนี้ถึงกับเปลี่ยนเป็นพนันจูบ ใช่แล้วพนันจูบพนันเยี่ยงไรท่านลองบอกมาฟัง ก่อนนั้นข้าพเจ้าไม่ได้พบเห็นว่าริมฝีปากท่านจะงามถึงเพียงนี้ตอนนี้ข้าพเจ้าจึงได้พบเห็นริมฝีปากแดงของท่านมีเสน่ห์เย้ายวนจิตใจผู้คนรุนแรงยิ่ง ไม่ต้องพร่ำไร้สาระให้มากไป หากท่านแพ้พนันข้าพเจ้าเพียงจูบท่านครั้งเดียว ได้หากท่านแพ้ก็ให้โกเนียจูบข้าพเจ้าเดิมพันที่น่าขบขันนี้ว่ากล่าวจนบรรดานักพนันที่ชูคอเงียหูฟังต่างหัวเราะกันดังสนั่นหวั่นไหวกระทั่งแป๊ะตักแขะยังต้องหัวเราะฮาฮาเสียงก้องเต็งเฮียงไม่ได้หัวเราะด้วยนางแค่นเสียงเยชากล่าวท่านกลับรู้จักเอาเปรียบได้เก่งกาจยิ่ง ยกย่องเกินไปแล้วนี่ไม่ใช่ยุติธรรมอย่างยิ่ง ใช่ยุติธรรมอย่างยิ่งแต่ทว่าฮ่าฮ่ากลับไม่ต้องการพนันจูบ ท่านต้องการพนันกระไร พนันท่าน พนันข้าพเจ้าถูกแล้วหากท่านแพ้ทุกประการตกเป็นของข้าพเจ้า รวมทั้งอิสระของท่าน